ไปเอาน้ำมาถวายสมเด็จเจ้าฟ้าให้คลายกระหายบัดเดี๋ยวนี้ เจ้าหาได้ยินคำข้าหรือ ไปหาน้ำมาถวายสมเด็จเจ้าฟ้าอย่าช้าที
เกิดเหตุอันใดขึ้น
พวกเจ้ากระทำเยี่ยงนี้กับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินหรือ พวกเจ้าทำประหนึ่งว่าสมเด็จเจ้าฟ้าท่านเป็น
เฉลย จะประสงค์สิ่งใดเล่า
ข้าขอน้ำสักจอกให้พระบิดาข้าได้คลายกระหายเท่านั้น
แล้วเจ้าล่ะ ยังมีการอันใดให้ข้าช่วยอีก
เมินเสียเถิดที่ข้ามีหวังพึ่งศัตรู
ศึกสิ้นสุดแล้ว เราหาได้เป็นศัตรูกันอีกแล้ว